ทักทาย เอฟ ซี ก่อนแม่ทางช่องข่อยบ่ได้มาตามเจ้าหลายงวดแล้ว
อืมบ่ได้เห็นกันโดน
มาตามแบบนี้แล้วแตกตุ้ม
อืมบาทนี้
แล้วเด้
เลยแบบนี้
ละบาทนี้สิแตก
<laughs> สามตัว
บาดเซียนรุ่นมาแห่งเหลือหลายกว่าเก่า
<laughs>
มันเคย
คอยลดลงลดลงนะ
มันนั่นนี่กันว่ามาแล้วเด้อเซียนรุ่นมาแล้วเด้อพี่น้อง
บ่ บ่ได้เกี่ยวดอกบ่เกี่ยวก็สิดึงกันดึงกันก็ดึงมาหลายๆเนี่ยติ
ไปอาลาแล้วดิ
เจ้าบอก
ล่ะ
เอฟ ซี แน่เบิ่งหลายๆแน่
บ่แม่นข่อยว่าเบิ่งของข่อยกันรถ
ว่าซั่น
โอ้ย
อืม
มันไปอยู่ไสหมดบ่ไปเกี่ยวเขาหมดแล้วได้บ่ได้บ่ได้เบิ่ง
เซียนรุ่นสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเซียนรูน
บ่ได้พ้อกันโดน
จำรูนชาติวงศ์ ตัวจริงเสียงจริงบ่มีเฟซ
เรียนบ่เป็นซ้ำ
ที่เห็นเห็นใน Facebook คือปลอมทั้งหมดนะคะ บอกไว้เลยเซียนรุ่นบ่มีเพจบ่มี Facebook อีหยังทั้งสิ้น
เป็นรูปนะเป็นรูปหน้าเซียนรุ่น
ไม่มี YouTube
เป็นรูปนาเซียนรุ่นเพอเวอร์นะปลอมหมด
นั่ง
อืม
เลขมาหันกับว่าเป็นเลขเซียนรุ่นซ้ำ
อืม เอามื้อนี้รัฐบาลไทยก่อนเสี่ยง
เอาไทยก่อนบ่
จ้าไทยก่อนเด้ เพราะว่างวดที่แล้วน่ะเป็นยังไงบ่ได้มาติดตามเลย
เอาอยู่ชุดใหญ่มันเป็นชุดใหญ่ให้ชุดใหญ่ให้เจ้าเด้อ
ชุดใหญ่แล้ว
อืม
โต
มันก็ มันก็มีชุดใหญ่ที่เฮ็ดไว้แล้วเราก็คัดออกมาเนาะอันว่า คือบางหนึ่งหั่น
เข้าหก
แต่ว่าวันนี้ก็ชุดใหญ่ก็มีครับที่เอาเบิ่ง
งวดที่ผ่านมาเข้าบ่
แต่ว่าชุดคัดบ่เข้าบ่
ฮะ
งวดที่ผ่านมาเข้าหกสี่สี่หก
เอาหกสี่อยู่
ชุดใหญ่โตร่อง บ่ได้วงกลม
แม่นบ่ได้วงกลม
เอฟ ซี เพิ่นถามมานะ
นี่ได้วงกลม
เข้าแต่ว่าเข้า
อืมลักร้อยกับเขา
อืม
บ่ได้จับใส่หกสี่
มักลอยมาก เด็กงวดที่ผ่านมา
งวดนี้เป็นยังไง จักเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบแปดสิบคือเก่านี่แหละ
บ่มีเปลี่ยนแปลงปานใด
มีเปลี่ยนว่าได้การันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ปานนั้น
ฝันบ่
ไม่เคยฝันจักเที่ย
เจ้านอนจักเที่ยบ่
<laughs> นอนอยู่มันองบ่ฝัน
ฝันอยู่แต่ว่าบ่เกี่ยวมาหาทางนี้
อืมเอาเป็นยังไงงวดนี้ เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่เด่นตัวใด
เอาตัวจอมันเลยเนาะ จอให้เน้นให้ไปเลย
จ้า
ออกมาจากชุดใหญ่หั่นล่ะ
มีตัวใดแน่เสี่ยงอ่านสู่ฟังจักสักก่อนแหน่
มันก็มีหกหนึ่งที่จับออกมาหกหนึ่ง เลขเด่นเลขวิ่งมันก็หกกับเจ็ดนั่นแหละ มีหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกสามเจ็ดสาม หกเจ็ด สามหนึ่ง สี่เจ็ดแปดสามเป็นตัวจอมัน
คู่เน้นคู่เด่นน่ะ
รัก กูจับชุดจับชุดที่ดึงออกมาจากชุดใหญ่ หลักร้อยก็ได้ศูนย์ได้หกได้เจ็ด จับใส่สามตัวก็ ศูนย์หกหนึ่ง หกหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์หกสามหกหกสาม เจ็ดหกสามศูนย์แปดสามหกแปดสามเจ็ดแปดสาม ศูนย์สี่เจ็ดหกสี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดแล้วก็ศูนย์หกเจ็ด นี่ชุด จับคู่สามตัว
สองตัวมีจักหางเกาะ
สองตัวบ่ มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดหาง
แปดหาง
อืมที่ดึงออกมา
สามตัวกี่หางคะ
สามตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหาง
สามตัวสิบสามหาง
อืม
เอาสองตัวคือส่งหน่อยก็ทุกเทื่อเป็นสิบสองคนดิ
เอามันเอาสูตรใหม่มาใส่เด้
เราพักแล้วเด้
บ่
สูตรใหม่มาใส่เด้บ่มันสูตรเก่าเด้
อืมดีดีดี
อืมนับปรับสูตร
ดีดี
สูตรเก่ามันก็ได้สี่ตัว หกตัวสูตรเก่า
ดีแล้วจ้าหน่อยลง มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ก็
แปดสิบเก้าสิบอยู่ดอก กันยังสูตรยังไหลอยู่ มัน มัน บ่เปลี่ยนสูตรยังสูตรเขายังเดินอยู่มันก็อยู่ในนี้ละเลขนะ
ตำไทยนะคะเซียนลุนหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เดี๋ยวรุ่นอันเดียวเสียรุ่นเดี๋ยว
เขียนเลยเด้นี่
เขียนเลย
เอาเอาเราอยากเขียนเราให้เราเขียนจ้ะ
อืมคันเดสมมุติก็ประกาศไปเขียนอย่างเดียว
อืมบ่มักเว้าหลายเนาะมันเขินอยู่เด้ว่านขี่ยานอวกาศนี่นะ
เจ้าสิ เจ้าเขินยังเจ้าออกโทรทัศน์ดูเหรอ
อย่าปาน เอาก็ยัง
มันก็คือเก่ามันตัว
ก็ยังเขินอยู่เด่น
จักว่าจักปีแล้วก็ยังคือเก่าบ่ลืมจักเที่ยบ่
ไหววัน ขี่ยานอวกาศนะ
มันลอยบ่
อืม
เบาเว่งเว่งบ่เดี๋ยวนี้
มันเป็นเกื้อเกื้อเขินเขินตัว
บ่มีแต่เจ้าดิ คนอื่นก็ ตั้งหลายคนเขาเจ้าก็ปล่อย
จัดเป็นโค้ง
ตำไทยเซียนรุ่น
อืม จัดเป็นโค้งสุดท้ายเลยนะ
อืม
อืม
เอาเลย ม้วนเดียวจบ ย่านมาก
โอ้ไลฟ์สดคนสองพันสองร้อย
โค้งสุดท้าย
คน
ข่อยกับบางย่ารับเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลง
เรียนเด้อเขาเจ้าเรียน
เลื่อนไปนั่นเลื่อนมานี่
ท่วงแล้วเหลือพันแปดบาทนี่
เป็นหกกับเจ็ดอ่ะ จับให้เท่านี้
บอกให้มาตามเซียนรุ่นให้แน่ให้แน่ที่มา
ผู้เดียว
อืม
เดี๋ยวรอนะคะเป็นกำลังเขียนให้เด้อ เอฟ ซี
ตอนนี้กำลังเขียนอยู่เด้อ เอฟ ซี ใจเย็นๆ
สองตัวมีทั้งหมดแปดหางเนาะ
อืม อืม
ส่วนสามตัวกับสิบสองหางที่เก่า
จะให้เลย เอาตัวตัววงนี่แหละ
อู้สิตัดเลยบ่จากสิบสองสี่เหลือ
อืมจัดเลย
อืมตัดเลยตัดเลย
อืมให้เราตัดเลย
สี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
นั่นละ
อืม
เนาะมันตัดให้เลย
น้อยสุดในชีวิตแล้วแหละนั่น
ก็ตัดให้
แปดสาม
เสียรุ่นเป็นคัดให้เหลือหน่อยที่สุดแล้วเด้อ เอฟ ซี ต้องมีลายเซ็นกำกับ
สี่นี่นะมัน
เดี๋ยวรอ เราเฮ็ดให้แล้วก่อนนะคะ
เอาตามนี้ตัว นั่นนี่แหละ เอาตามลักไว้มันนี่ประกบนี่แหละ เจาะก็ได้ สี่หาง อืมเยี่ยม แต่ละเด่น
อ่ะ
อืม
อ่ะ
ฮะ
เอา
ยกเลยโชว์เลย ไม่ต้องพูดความทำเพลง
ก็จังสั่นบ่
อืม
หาลงก่อนจ้ะ
อ่ะ เอาบนสี่หาง
พ่อ
น้อง เอฟ ซี มาสามพันหกร้อยคน
อุ้ยคือหลายแฮะ
ก็เพิ่นบอกมาตามเสี้ยนรุ่นแล้วค่ะ
บอกมาตามเด้ก็มาตามให้ตัวน่ะ
อืม
แต่ประคนก็เลยเบิ่งสามพันหกร้อยคนเลยติ
อืมมาเบิ่งเท่านั้นก็สิถือแต่เท่านั้นละ
อืม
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 เออ
มาเบิ่งหน่อยก็ได้หน่อยแม่นบ่
อืม
เบิ่งหลายได้หลายเนาะเสี้ยนเนาะ
เงียนเงียนจักหน่อยในกระดาษเอ
จังซี่บ่
อืมนั่นแหละ
อ อ่ะชัดเจนไหมคะ นี่ชุดโค้งสุดท้ายแล้วนี่ฟันให้สุดๆแล้ว
อืม ให้สุดๆเอาจ่อให้อีก
เอา
อืม
มีการจอ
โอ
เม็ดเดีย้วห่างไว้ถูกก็ถูกเข้าก็เข้ารุด
ย ฮะ
เออ
ชุดจอบ่
ว่านั่นว่า
ให้ชุดเดียว
เจาะเม็ดเดียวอืม
เม็ดเดียว
ใช่ล่ะตัวจอให้
อืม
ใช่ใช่ใช่
ตัววงกลมสามตัวนั่นบ่
อืม
เม็ดเดียวอะสิ
ตัดเด่นเอาในหันละ ก็มีหกหนึ่งเจ็ดหกคือเก่านะ
เงียนเงียน เงียนเงียนกระดาษ
เทกระเทือกว่าสั่นเสียเลย
นอนนอนมันลงจากหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
นะ นี่เราเม็ดเดียวมันก็อยู่ในนี่แหละหกหนึ่งหกเจ็ด
เม็ดเดียวเม็ดเดียว ถือกระถือก
ตัดให้แล้ว
ถือกระถือผิดกระผิด
เอา
นั่น
กระดาษแผ่นนั้นออกไปนะมันไล่เพิ่นสิว่าให้เออ นั่นแหละ
ตัว ตัวฟันเม็ดเดียวตัวใดก็เซียน
เจ็ดหกหนึ่ง
ฟันเม็ดเดียวสามตัวเลยบ่
อืมแม่นสามตัวนะตัดเหรียญมันก็อยู่ในนี่นั่น แต่บ่หกหกหนึ่งมีสองหางนี่ราคาใจ
ตัวใดก่อน
ตัวคาดใจตัวใด
กับเออกับหกหกหนึ่งนี่เอาวงให้สองหางก็ได้
เอา
อ๋อ อ๋อมันเสียงพดบ่
เอาเรา
อืม
หางเดียว
เราวง
ยังอืม
มีตัวใดแน่เสี้ยนสามตัว
เจ็ดหกหนึ่งกับหกหกหนึ่งเอาเจาะไปที่หกหนึ่ง
งบหน่อยแม่นบ่นี่
งาน
ขวัญใจผู้เฒ่า
วันใจพูดเท่า
ใส่ละตัวจอซี่ขึ้นมาเบิ่งดูน่ะ
เอาว่า
เนี่ย
จอให้
หกหนึ่งหกหนึ่งหกเจ็ดนี่ละ
นี่บ่
สองตัว
นี่สี่หางนี่
อืม
สองตัวมีตัวใดแน่เสี้ยน
สองตัวเจาะให้มีหกหนึ่งหกเจ็ดหกสามแปดสาม นี่แหละสยุดสามตัวมันแปลว่าเจาะชุดสามตัวอีกเจ็ดหกหนึ่งกับหกหกหนึ่ง
ตัวที่วงกลม
อืม
คือตัวที่เน้นสุดแล้ว
ตัวคักตัวมัก
อืม
ตัวมัก
อืมตัวมักก็คือมาบ่มากับบ่ฮู้จักคือกันแต่ว่าตัวมักคือ
ยกยกขึ้นมาเออ มันอยู่ต่ำพด
ได้ยินบ่ค่ะเซียนบอกว่าฟันสุดๆคือเจ็ดหกหนึ่ง รองลงมาคือหกหกหนึ่ง สองตัวเน้นสุดๆคือตัวที่วงกลมนั่นแหละค่ะ อันนี้คือชุดโค้งสุดท้าย จากเซียนรุ่นแล้ว
จัดจัดจัด เอาแคบไปบาทนี้ เอฟ ซี มาหลายพดไว้
อืมอะไรเนาะจี
สามพันกว่าอืม
แล้วมาของเจ้ากับของเขามันสิเปลี่ยนกันกระโดดขึ้นกระโดด
เฮ้ย
เนาะมันยังล่ะ
นักขี่ก็ยำแขว
โอ้ยควายละตื่นหมด
มันเป็น
ใจหมด
เสียงยำควบด้วย
โอ้ พอละตื่น
ตกใจ
อือ
พอมาแม่นั่นปูมา
มันน้ำลายแตกปากแล้วเลยมึง
เคยว่าเป็นปูล่องเจ้า
เออโอ้ยมาจะได้ช็อตเด็กเส้นรุ่นเนาะ
ไม่
จักว่ามันหยัง บ่แม่นมันแขวสมบ่
อืม เดี๋ยวเขียวดูน้ำลายแตกปากแล้วนะ มากินบักขามรอดกัน
อ้าวโตเม็ดเดียวตัวใดก็เซียน
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่ง
อืมกับหกหกหนึ่งนี่แหละ
อืม
ล่องไปหกหกหนึ่ง
อืมล่องแมน ล่องลงมาอีกกับศูนย์หกหนึ่ง
เอฟซีไปตัดในสองตัวหันคันพูดนกงบหน่อยอีหลิงบหน่อยทุนหน่อยอีหลิคือ
หกหนึ่งกับหกเจ็ดเจ็ดหกหนึ่งนั่นแหละ
สามตัว
อืม
เจ็ดหกหนึ่ง
แมน
ไปตัดเอาเนาะ
ตัดเอาตัดว่าตัดให้ไว้เวลาอยู่ในนี่แหละ หกเจ็ดหกหนึ่ง
โอเค
บ่แซ่บจังไดเนาะผงชูรสเป็นส่วนอยู่ไปอยู่นี่
เสียงหย่ำควบด้วยน้ำลายแตกปากแล้วนะทุกนึง
อ่ะเอฟ ซี เพิ่นเมียแล้ว
สี่เนี่ย
เอฟ ซี เมียแล้วโอเคเนาะ
มาว่างลงตารางให้
กินน้ำ